สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับเพชรกล้ามีดหมออีกเช่นเดิมนะครับผม มี เสียงอาจจะแหบแห้งหน่อยนะครับ หลัง โดนหวัดเล่นงานมานะครับสองวันนะครับ มีอาการไอนะครับ บางครั้งอาจจะมี อาการไอก็ขอกราบ อภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผม เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับสองเล่มด้ามไม้ฝักไม้นะครับทั้งสองเล่มนะครับ เป็นมีดจุดตรงต้นของหลวงพ่อลุ่งเลยนะครับหลวงพ่อลุ่งแห่งวัดหนองสีนวลนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับชอบเล่มไหนก็อย่าลืมมาทักทายกันมานะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ขอทักทายพูดคุยกันได้ครับผม มีอะไรก็สอบถามมานะครับ เรามาชมเล่มแรกนะครับของหลวงพ่อลุ่งนะครับผมแห่งวัดหนองสีนวลนะครับด้ามไม้ฝักไม้ นะครับด้วยความในส่วนลึกของผมแล้วนะครับ ผมจะชอบ เครื่องรางเป็นพวกมีดมีดนี่ผมจะชอบเป็นพวกด้ามไม้ฝักไม้นะครับ มันมันดูแล้วมันเป็นมันคลาสสิกนะครับมันดูแล้วมันเป็นธรรมชาติ ดูง่ายสบายตานะครับเรา ดูออกกันง่ายๆดูจากสีไม้ภาพโดยรวมแล้ว เราจะดูจาก การเก่าของไม้นะครับมันจะดูง่ายนะครับการแห้งการ อายุของไม้นะครับ ดูแล้วมัน มันอ่านออกง่ายนะครับ บางครั้งเราไปเจอมีดด้ามงาฝักงา อย่างเงี้ย เราก็ต้องพิธีต้องพิจารณากันแบบ ละเอียดเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นด้ามไม้ฝักไม้ มันจะ บ่งบอกจากธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับผมอายุ การเวลาที่ผ่านมานะครับ เราก็สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ครับเล่มนี้นะครับฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะครับสิบสาม นิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับ เป็น มีจุดต้นๆของหลวงพ่อลุ่งนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าดูง่ายๆอ่านอายุอ่าน อันนี้ของเขาง่ายนะครับผม นี่ครับการแห้งการยุบ ตัวของไม้การแตก ของเขานะครับนี่ครับแห้งแบบธรรมชาตินะครับผม การรัดด้ามนะครับทำจากทองเหลืองนะครับผมนี่นะครับ แม่รัดฝักเช่นกันนะครับ นี่นะครับทองเหลืองนะครับ นี่ครับดูสภาพทองเหลืองเก่านะครับที่ผ่านการเวลามานานนะครับ ดูสีไม้นะครับเห็นไหมครับ การยุบการลั่นการแตกของไม้นะครับ ไม้ ใช่ว่าจะอยู่ไม่ทนนะครับ ไม้นี่จะอยู่เป็นร้อยสองร้อยปีนะครับ ที่ เขาไม่โดนความชื้นเขาไม่เปียกน้ำนะครับ อยู่ที่การดูแลเก็บรักษาของเราด้วยนะครับ แม้กระทั่งไม้ไผ่นะครับง่ายๆนะครับ คดไม้ไผ่เนี่ยอยู่ได้ถึง สองร้อยสามร้อย ปีเลยนะครับถ้าเรา เก็บรักษาให้ดีนะครับ นี่นะครับดูนะครับ เป็นมีดทรงสไตล์แบบบ้านๆนะครับผม นี่นะครับดูการแห้งการยุบตัวของไม้นะครับ นี่ครับทองเหลืองนะครับที่ผ่านการเวลามานานนะครับ นี่ครับเช่นเงินเช่นกันนะครับถ้าผ่านมานานๆสีเขาก็จะเปลี่ยนนะครับ นะครับ นี่ครับนี่ครับการยุบตัวของไม้การแห้งแบบธรรมชาติของเขานะครับ สภาพอย่างนี้ยังอยู่ได้อีกเป็นร้อยปีนะครับถ้าเราเก็บรักษาดีๆนะครับ นะครับไม่ไปโดนน้ำไม่ไปโดนความชื้นนะครับ ไม่ตากแดดนานๆนะครับ พกติดตัวก็ใส่ถุงย่ามนะครับใส่ถุงตะพายนะครับสมัยก่อนนะครับ ติดตัวบางครั้งก็เหน็บเอว ก็เขาสมัยก่อนโบราณเขาเขาจะมีผ้าคาดนะครับคาดเอวนะครับ คน ยุคต้นๆต้องพกติดตัวตลอดนะครับป้องกันตนเองนะครับ คุณใสมนต์ดำพวกอะไรเนี่ยนะครับนี่นะครับใบมีดนะครับ ใบมีดนะครับยาว นะครับแปดนิ้วครึ่งนะครับ นี่ ผมขออนุญาตซูมนะครับเป็นเสมาเปลวเพลิงลายเล็บจิกของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ใบมีดสวยงามนะครับเล่มนี้ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูอย่าง นี่นะครับดูทรงของเขานะครับนี่นะครับเรียวสวยงามนะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับ นี่ครับ ผ่าน การเวลามาร่วมร้อยปีนะครับ ในมีดยาวอยู่ที่แปดนิ้วครึ่งนะครับผม ดองสวยงามนะครับตอกด้วยมือนะครับ บิดสิวนะครับ มีดเล่มนี้ก็ ผ่านการใช้งานมานะครับ ถูกข้างนะครับแห้งนะครับไม่แน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับ นี่ครับ แน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับสันมีดหนานะครับยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งนะครับ สนใจก็จะลืมติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ มาชมเล่มที่สองนะครับ เล่มนี้นะครับ ปักชมด้ามนะครับยาว อยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับนิดๆนะครับ นี่ครับ การยุบตัวของไม้นะครับ ยุบแบบ แห้งของไม้นะครับ นี่ความเก่านะครับ เก่าเดิมๆนะครับผม ดูการ ดูลายไม้กันชัดๆนะครับผม ฝักมีความหนานะครับ กันและด้ามทำจากเหล็กดำนะครับผม นี่นะครับ ใบมีดเล่มนี้นะครับ ยาวอยู่ที่หกนิ้วครึ่งนะครับผม นี่นะครับ ยาวที่หกนิ้วครึ่งนะครับ ดูลายตอกนะครับดูความเก่าของเขานะครับ เป็นลายยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งนะครับผม นะครับใบมีด ไม่ขึ้นสนิมนะครับสันมีดหนานะครับ สังเกตดูนะครับยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งยังไม่มีการฝังตะกรุดข้างหลังนะครับนี่นะครับ ยุคกลางๆมาจะเริ่มมีตะกรุดแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูข้างนะครับเห็นไหมครับ แน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับผม ครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับแอดไลน์เข้ามาคุยก็ได้นะครับหรือโชว์เบอร์มานะครับผมโทรกลับก็ได้นะครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ